กราบสบายดีทุกทุกท่านเนาะมาพอกันอีกท่านนึงกับ
สบายดี
Aek i Go พี่น้องมื้อนี้พวกเฮากะมากินมี่เผ็ดพี่น้องมี่คูณสามเป็นมี่เกาหลีพี่น้องมื้อนี้กับมากับเบ้าเจเบ้าเจก่อนเออแล้วก็เบ้าดูดี้เนาะ
สบายดี
สบายดี
ซึ่งเป็นทีมทีมมักไม่ใช่ทีมนี้ก่อนทีมมัก
ลิเวอร์พูล
ทีมมักลิเวอร์พูลอีกแมนยูอันนี้นะเลี้ยวแมนยูนะ
เออแมนเออแมนยู
เดี๋ยวมื้อนี้แมนยูกับลิเวอร์พูลพี่น้องมานั่งกินข้าวร่วมมิตรกันพี่น้องมานั่งกินข้าวซุมแซวกันพี่น้องเนาะ
เด้อ จะด่วนกันเหตุที่ออกก่อนดีนะ
เออ มาดวลกันว่าไผ่ชี้ออกกันกันคือว่าอันนี้เป็นมีรสเผ็ดพี่น้อง กินไปลมไปกับ Aek i Go พี่น้องคือว่าถึกใจคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจกับเบ้า
ดูดิ
ดูดีเนาะไอ้เบ้าแหงเลยดูดีเนาะเดี๋ยวให้เบ้าดูดีเป็นคุณซีมเนาะ
จัดแล้วมึงเนาะเอา
ลองจัดดูเบ้าน้อยเบ้าน้อยดูดีพี่น้อง เป็น FC พี่น้อง
จัดจัด
FC Aek i Go อยากลองมาเฮ็ดคลิปนะพี่น้อง เบ้าดูดีเป็นคนสนับสนุน จังไดเบ้า
แซ่บลง
โอ้ยแหงได้แซ่บเนาะแหงเลยแหง
แซ่บแซ่บ
เออแซ่บเนาะลองใส่มีเผ็ดนี่เอา ปิ้นปิ้นใส่หลายๆเฮ็ดคำง่ายๆใส่เลยเบ้าดูดิ หลายๆเลยนะ หลายๆรถแม่หำ ลิงลิงใส่มือยุ่มใส่ก็ได้นะ
แล้วจัด
จัดใส่เลยจังไหน
แซ่บพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บพี่น้องต้องว่าแห้งๆได้เข้าใหม่นี่แซ่บพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง
เออลองลองพี่น้องคือว่าอัน เขาก็บ่มีอย่างเฮ็ดเนาะกะมากินอัน มีเผ็ดพี่น้องมีเกาหลี ก็สิมีบักเขือเทศหรือว่าหมากเล่นพี่น้องหากภาษาลาวแล้วก็มีไข่เนาะไข่กะ ไข่ต้มพี่น้อง แล้วก็มีผักกะหล่ำเนาะเจนบ่
โดย
กินผักบ่หำ
กิน
อ่ากินกินคำใหญ่เลย กินคำใหญ่เลยพี่น้องไง เฮ็ดคำใหญ่ดูดูดิ อ้าเผ็ดจุดสั่นลองชิมกัน
ข้าวเหนียวก็มี
มือมือสาวเท่าแล้วนะ อืม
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 เผ็ดเจียว
อืมอร่อยอร่อย
แซ่บแซ่บ
อืม
ข้าวเหนียวยังไม่เจียว ให้พี่น้องเด้อมากินกันพี่น้อง เผ็ดเจียวสู้ไป
ทีมไหนออกกันกัน
อืมอืม
เอฟซีอยากบาทเลย
เอฟซีทางบางเออใช่ เจียว แล้วพี่น้องจุ่มกับพี่น้องเผ็ดครับเจี ทำง่ายเลยเบ้าหน่อย เดี๋ยวพี่น้องได้กินกันนะคำง่ายตี เป็นง่ายเฉยเลย อืม อืม
อืม
เขาถึง
อืม น้ำตาอยู่ออก
ไข่ต้มไข่ต้มเจ๊ไข่ต้มไข่ต้ม หอมเนาะครับ
อืม
ไข่ต้มพี่น้อง
โอเคน้อยเนาะ
ร้องแห้งจ้ะ
เออเกิดขึ้น
ร้องแห้ง
เอ๋อ
ไข่ต้มพี่น้อง
อืม
เอาอาปาก
อืมน้ำ อ่ะ อื
อืม
ม
ครับ
แซ่บแซ่บ มันแซ่บมันเห็ดเนาะ น้ำตาลออกแล้ว อ่า
นี่คูณคูณเนี่ยเจคูณสามกับคูณสิบ
คนสิบ
มันเป็นคนกินเผ็ดบ่ได้เด้เจ
อืม
กินเผ็ดได้บ่เนี่ย กินเผ็ดมักกินเผ็ดอยู่ป่ะ อืม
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 ดูตาให้น้องแดง ให้แล้วอืม อืม
อาปากอาปาก ข้าวเหนียวข้าวเหนียวเจ
มันก็
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่อะ อืม
อืม คำย่อยให้เลยหำ หำน้อย เฮ้ย เป็นไงพี่น้องกินข้าวกับยังพี่น้อง กินข้าวกับยังเนาะเจ มาเด้อมากินมีเผ็ดกันเจเนาะ
หน่วย
มา
อืม
อืมมานี่มานี่เดี๋ยวเฮ็ดให้ อืม กินติดๆนี่นี่ ใช่บ้าน
อืม
ไข่ทะลุ
อืม เผ็ดเจียว
อืม
เผ็ด
เละเลย
โอ้เห็ดจุ่มเก็บหัว
ขนาดนั้นเดี๋ยว คลิปนี้เอาสั้นๆดู
ฮะ
คลิปนี้เอาสั้นๆเอา
หน่อย
บ่ไหว
บ่ไหวแล้ว
คือว่าคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้พี่น้อง
ขอลาไปก่อนนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้ามื้อนี้ก็สบายดี
บ๊ายบาย
ไม่ไหวกันเลยสบายดีไหว
บาย
สบายดี เผ็ดเนาะ
บ่ไหวละ
เบิดเลย
เอิ้นจะมาเอิ้นเขามากินไหม